สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องเกษตรที่นำเสนอเรื่องราวทางการเกษตรที่เกิดขึ้นในรั้วบ้านครับ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในรั้วบ้านเราก็จะ นำมาแชร์ให้กับพี่น้องทางบ้าน เพื่อนๆได้รับทราบไปด้วยกัน วันนี้มีเรื่องเล็กๆที่เกิดขึ้นในรั้วบ้านของผมนะครับ ก็เลยอยากครับก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับที่เราปลูกไว้ แต่กิ่งที่อยู่ข้างล่างนี้ เราจะตัดให้มันสูงขึ้นเสียดายก็เลยต้องตอน กิ่งนี้คือตอนไว้หลายเดือนแล้วนะครับก่อนตอน เราก็นำมะม่วงอีกพันหนึ่งมาเสียบไว้ ตอนเสร็จตรงนี้เราก็จะได้2,000เลย นะครับนี่ก็คือ มะม่วง3ฤดูเอามาเสียบไว้เพื่อที่จะได้อีกกิ่งหนึ่งติดแล้วนะครับ อันนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้แต่กิ่งนี้ก็เป็นมะม่วง3ฤดู รากกำลังจะออก ที่เราจะตัดทิ้งนะครับ เสียดายก็เลยต้องมา ตอนแบบใช้ ตุ้มดินเหนียว ผสมกับดินซุยนิดนึงนะครับเอามาโปะเดี๋ยวเราก็จะมัด ด้วยพลาสติกใสเพื่อที่จะได้ดูรากว่าเขาออกตอนไหน ข้างบนนี้ เราเอามะม่วง พันธุ์ข้างๆนี้นะครับเอามาเสียบไว้ ก็เป็นลักษณะเดียวกันก็คือมีต้นหนึ่งก็จะมีอย่างน้อย2,000พอเขาออกรากแล้วตรงนี้เราก็จะตัด ตรงนี้ก็จะตัดทิ้งเพื่อที่จะยกให้เขาสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ง่ายๆครับไม่ยากเลยในการที่จะทำ อีกประมาณเดือน2เดือนเขาก็จะออกราก แล้วเราก็จะตัด เอาไปปลูกอีกทีหนึ่งตั้งใจจะปลูกในกระถางในเข่งนะครับเพื่อที่จะเลี้ยงให้เขาออกลูกแล้วก็วางไว้ในบริเวณบ้านเราเป็นไม้ประดับด้วยแล้วก็เป็นพืชผลที่เรากินผลได้ด้วยสิ่งเล็กๆที่เกิดขึ้นในรั้วบ้านเสาร์อาทิตย์มีเวลาที่จะ ทำฝากนะครับพ่อบ้านแม่บ้านที่มีบริเวณบ้านนิดๆหน่อยๆ มีมากมีน้อยก็แล้วแต่เสาร์อาทิตย์ ลุกขึ้นมาทำกิจกรรมเล็กๆทำให้เรา ไม่เครียด และก็ผ่อนคลายและก็มีประโยชน์ไปด้วยอาทิตย์นี้เสาร์นี้ก็พบกันเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ
ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ